ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นการสอนการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ จากมากไปน้อยและจากน้อยไปมาก ถ้านักเรียนได้หลักการในการเรียงจำนวนเศษส่วนแล้ว นักเรียนก็จะสามารถทำหน้า ยี่สิบ กับหน้า ยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีหลักการเหมือนกัน มาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์นะคะให้ จำอ่าเศษแปดส่วนเก้า เศษสามส่วนเก้า เศษหกส่วนเก้า เศษห้าส่วนเก้า คุณครูนะคะได้บอกไปแล้วว่า การที่เราจะเรียงลำดับเศษส่วนได้ สิ่งสำคัญก็คือ ตัวส่วน ตัวส่วนจะต้องเท่ากัน ในข้อนี้ส่วนเท่ากันแล้วก็คือเลขเก้า ดังนั้น เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องดูส่วน ให้ไปดูที่ตัวเศษได้เลย ตัวเศษมีเลขแปด เลขสาม เลขหก เลขห้า ในหน้า ยี่สิบ เนี่ยเขาให้เรียงจำนวนจากมากไปน้อย เราก็มาดูว่าจำนวนไหนมากที่สุด อ่ะ ดูสิคะ มีเลขแปด เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขห้า เลขที่มากที่สุดก็คือเลขแปดนั่นเอง ดังนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยเศษแปดส่วนเก้า ถ้าเราเขียนจำนวนไหนลงไปแล้วนะคะ ใช้ดินสอขีดทับได้เลย เราจะได้ไม่ต้องกลับมาดูอีก ตอนนี้ก็เหลือเลขสาม เลขหก เลขห้า เลขที่มากที่สุดก็คือเลขหก ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คือเศษหกส่วนเก้า อ่ะ เสร็จแล้วก็ขีดทับไปเลย ต่อไปเหลือตัวเลขแค่สองตัวคือเลขสามและเลขห้า เลขที่มากกว่าก็คือเลขห้านะคะ ก็คือเศษห้าส่วนเก้า และตัวสุดท้าย คือเศษสามส่วนเก้า อ่ะ เสร็จแล้วเรียงจำนวนจากมากไปน้อย ดูแค่ตัวเศษก็คือตัวบน เพราะว่าตัวส่วนด้านล่างเนี่ย เท่ากันแล้วไม่ต้องไปทำอะไรอีก ทีนี้ ถ้านักเรียนทำแบบนี้ได้ นักเรียนก็จะสามารถเรียงเศษส่วนจากน้อยไปมากในหน้ายี่ในหน้า ยี่สิบเอ็ด ได้เหมือนกัน เพราะว่าหลักการเดียวกัน ข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยจะเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูที่ข้อสาม ข้อสาม เขาให้โจทย์มาว่าจำนวนสองเศษสามส่วนเจ็ด จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเจ็ด จำนวนหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด จำนวนสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ข้อนี้ส่วนเท่ากันแล้วเรียบร้อยก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง เวลาที่มันเป็นจำนวนคละ ตัวเลขแบบนี้เราจะเรียกว่าจำนวนคละนะคะ ก็คือมีทั้งจำนวนนับ มีเศษแล้วก็ส่วน เวลาเราดูจำนวนคละ สิ่งแรกที่ต้องดูก็คือจำนวนนับ จำนวนนับคือตัวไหนคะคุณครู จำนวนนับก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านั่นเอง มีเลขสอง เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขสอง อ่ะ เลขหนึ่งกับเลขสอง อันนี้เลขสอง เลขหนึ่ง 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 เลขที่มีค่ามากกว่าก็ต้องเป็นเลขสอง เราจะมาดูที่เลขสองก่อนนะคะ เราจะมาดูที่ข้อนี้ เพราะว่าเป็นเลขสองเหมือนกัน นี่ เขาให้เรียงตัวมากขึ้นก่อน เราก็ต้องดูก่อนว่าตัวไหนมากที่สุด ส่วนเหมือนกัน ดังนั้นมาดูที่เศษ เศษ นี่ เลขสองเหมือนกัน จำนวนนับอันเดียวกัน ส่วนเท่ากัน ต่างกันแค่ตัวนี้ เลขสามกับเลขหนึ่ง เลขสามกับเลขหนึ่ง เลขอะไรมากกว่า ก็ต้องเป็นเลขสามใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องตอบจำนวนสอง เศษสามส่วนเจ็ดมากที่สุด รองลงมาก็คือจำนวนสอง เศษหนึ่งส่วนเจ็ด ทีนี้เหลือสองตัวนี้ เป็นจำนวนหนึ่งเหมือนกัน ส่วนเท่ากัน ดูที่เศษ เศษคือเลขหนึ่งกับเลขห้า เขาให้เอาตัวมากขึ้นก่อนก็ต้องเป็นเลขห้า ดังนั้นจำนวนหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด สุดท้ายตัวที่น้อยที่สุดคือจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเจ็ด อ่ะ ดูแบบนี้นะคะ เวลาดูจำนวนคละ ให้ดูตัวหน้าก่อน ตัวหน้าถ้าตัวไหนมากกว่า ก็คือมีค่ามากกว่า หลังจากนั้นค่อยมาดูเศษ อ่ะ ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้ว เราก็ดูเศษว่าเศษตัวไหนมากกว่า ตัวนั้นก็จะมีค่ามากกว่า แบบนี้นะคะ วิธีการนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ข้อสาม ข้อสี่ ต่อไปเราจะมาดูที่ข้อห้า ข้อหก ข้อห้า ข้อหกเนี่ย เนื่องจากว่าส่วนจะไม่เท่ากัน เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเอง มาดูตัวอย่างข้อห้านะคะ ข้อห้าโจทย์บอกว่า แปดส่วนสามสิบสอง สิบสามส่วนสิบหก เศษสิบห้าส่วนสิบหก เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสามสิบสอง สิ่งแรกจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ตัวส่วนจะต้องเท่ากัน แต่ในข้อนี้ส่วนไม่เท่ากัน อ่ะ มีสามสิบสอง สิบหก สิบหก สามสิบสอง สามสิบสอง อันเนี้ยสองตัวเนี้ยเท่ากันแล้วอ่ะปล่อยไว้ไม่ต้องทำอะไร มาทำสองตัวนี้ ให้ส่วนมีค่าเท่ากับสามสิบสองเหมือนกัน ให้ดูที่สูตรคูณแม่สิบหก สูตรคูณจะอยู่ที่ด้านหลังของสมุดนะคะ ดูสูตรคูณได้เลย หรือนักเรียนจะลองคูณดูก็ได้ ว่าสิบหกคูณอะไรได้สามสิบสอง อ่ะทีนี้ ถ้าเราท่องสูตรคูณแม่สิบหก สิบหก หนึ่งเป็นสิบหก สิบหก สองเป็นสามสิบสองอ้าวได้แล้วว่า ถ้าสิบหกคูณสองจะเท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้น เรามาทำได้เลยตัวแรก สิบสามส่วนสิบหก คูณสองทั้ง เศษและส่วน เพราะเมื่อกี้ท่องสูตรคูณแล้วบอกว่าสิบหกคูณสองเท่ากับสามสิบสอง สิบหกคูณสองเท่ากับสามสิบสอง อันนี้คือตัวส่วนต่อไปตัวเศษล่ะสิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหก ถ้านักเรียนคนไหนยังคิดเลขไม่เร็วนะคะนักเรียนสามารถไปทดด้านนอกได้ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทดให้ดูตรงนี้นะ สิบหกคูณสองวิธีการ สองคูณหกอ่ะท่องแม่หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หรือจะท่องแม่สองก็ได้ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบสอง หก สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามได้สามสิบสองตอบตรงนี้ ต่อไปคือสิบสามคูณสอง สองคูณสามเป็นหก สองคูณหนึ่งเป็นสองตอบยี่สิบหกตรงนี้นะคะ สามสิบสองคูณกันได้ตรงนี้ยี่สิบหกคูณกันได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ไปคิดเลขด้านนอกได้ อันนี้คุณครูคิดให้ดูนะคะ อ่ะต่อมา เหลือจำนวนนี้ เพราะว่าจำนวนนี้ส่วนก็ยังเป็นสิบหกอยู่นะคะ เศษสิบห้าส่วนสิบหก คูณ อ่ะอันนี้เป็นสิบหกทำยังไงให้เป็นสามสิบสองเหมือนกันก็คือต้องคูณสองเวลาคูณเลขสองก็จะต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนเหมือนเดิม สิบหกคูณสองเท่ากับสามสิบสอง สิบห้าคูณสองเท่ากับสามสิบ นักเรียนที่ยังคูณเลขไม่เก่ง เดี๋ยวหนูดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เวลาหนูไปคิดนะคะ หนูไปทำตรงนี้ด้านนอกได้ หนูไปคิดในใจ หรือคิดใส่กระดาษทดแบบเมื่อกี้ที่ครูทดให้ดู หรือแต่บางคนที่คิดในใจได้ ก็ทำเหมือนคุณครูได้เลย แล้วก็จะได้คำตอบเร็วขึ้นนั่นเอง อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้คือเศษแปดส่วนสามสิบสอง ตัวนี้จากเศษสิบสามส่วนสิบหกก็จะกลายเป็นเศษยี่สิบหกส่วนสามสิบสอง ตัวต่อมาเศษสิบห้าส่วนสิบหกก็จะกลายเป็นเศษสามสิบส่วนสามสิบสอง ตัวสุดท้ายคือเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง อ่ะ เราจะมาเรียงลำดับกัน เขาให้เรียงจากมากไปน้อย ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันหมดแล้ว เห็นไหมคะ เราก็จะดูแค่ตัวเศษก็คือตัวด้านบน ตัวที่มากที่สุดก็คือเลขอะไรเอ่ย อ่า เลขสามสิบ ก็จะเป็นเศษสามสิบส่วนสามสิบสอง อืม เมื่อเขียนแล้วก็ต้องขีดทิ้งด้วย เดี๋ยวเราจะสับสน ต่อไปตัวเลขที่มีค่ามากที่สุด ที่เหลือที่ยังไม่ได้ขีดทับคือยี่สิบหกส่วนสามสิบสอง ต่อไปคือ ยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง และเลขสุดท้ายมีค่ามากที่สุดเลยคือเลขแปดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราจะมานำเลขตรงนี้นะคะมาตอบกันนะ เราจะนำเลขจากโจทย์นะคะ เดี๋ยว จากโจทย์ตรงนี้นะมาตอบกันนะคะ อ่ะ มาดู เดี๋ยวครูขอตอบอีกรอบนึงตรงนี้นะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ อ่ะ เราเรียงอย่างนี้เลยเนาะ เลขที่มากที่สุดก็คือเลขสามสิบส่วนสามสิบสองใช่ไหม แต่สามสิบส่วนสามสิบสองเนี่ยมันมาจากสิบห้าส่วนหก เราจะตอบแบบนี้ก็ได้ เขียนเลขตรงนี้ลงไปเลย เศษสิบห้าส่วนสิบหก ต่อไปคือเลขยี่สิบหกใช่ไหมคะ เลขยี่สิบหกเนี่ย เนี่ยตรงนี้มาจากเลขสิบสามส่วนสิบหก <coughs> แล้วก็ต่อมาคือเลขยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง ก็เขียนลงไป ยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง สุดท้ายก็คือแปดส่วนสามสิบสอง อ่ะ เป็นการเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อย วิธีการทั้งหมดเนี่ยนักเรียนทำเป็นแล้ว นักเรียนก็สามารถนำวิธีการเนี่ยไปทำในหน้า ยี่สิบเอ็ด ได้เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองไปดูโจทย์นะคะ โจทย์ข้อ แปด เก้า สิบ เนี่ยจะเป็นจำนวนคละ จำนวนคละนะคะ ให้นักเรียนทำให้จำนวนคละเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยนำมาเปรียบเทียบ จำนวนคละ แปด เก้า สิบ เนี่ย วิธีการทำเหมือนกัน เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อ แปด ให้ดูนะคะ ข้อแปดนะคะ ที่ครูสอนมาเนี่ยจะเป็นวิธีการคิด ถ้านักเรียนดูแล้ว นักเรียนสามารถนำวิธีการคิดเนี่ยไปใช้ในหน้า ยี่สิบ กับหน้า ยี่สิบเอ็ด ได้เลย ต่างกันเพียงแค่หน้า ยี่สิบ จะเรียงจากจำนวนมากไปน้อย ส่วนหน้า ยี่สิบเอ็ด จะเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะ ข้อแปดนะคะ จากโจทย์จำนวนสอง เศษเจ็ดส่วนเก้า จำนวน สามสิบ ส่วน อ่ะ ขอโทษค่ะ เศษสามสิบส่วนเจ็ดสิบสอง เศษสามสิบส่วนสามสิบหก จำนวนหนึ่ง เศษสิบหกส่วนสิบแปด ตอนนี้มีตัวเลขอยู่สี่ชุดด้วยกัน ไปดูตัวส่วนที่มีค่ามากที่สุดก็คือเลขเจ็ดสิบสอง เราก็ต้องทำให้เลขเก้า เลขสามสิบหก แล้วก็เลขสิบแปดเนี่ยกลายเป็นเลขเจ็ดสิบสองให้ได้ทั้งหมดเลย มาดูที่ตัวแรกก่อน นี่ตัวแรกนะคะ แต่ก่อนอื่นใดๆ จำไว้ส่วนต้องเท่ากัน ตอนนี้ส่วนยังไม่เท่ากัน ใช้ไม่ได้ อ่ะ มา ตัวเลขตัวแรกเป็นจำนวนคละมาเลย จำนวนคละ เคยให้ท่องแล้ว หน้าคูณล่างบวกบน หน้าก็คือเลขสอง หน้าคูณล่าง ล่างคือเลขเก้า บวกบน บนคือเลขเจ็ด ส่วนด้วยล่างเหมือนเดิม คำตอบเท่าไหร่เนี่ย แต่คุณครูจะใช้เป็นลูกศรชี้ลงมานะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปด บวกเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่ะ เป็นยี่สิบห้านะ ได้เป็นยี่สิบห้าส่วนเก้า ตัวเลขตัวนี้ ก็ยังเป็นสามสิบส่วนเจ็ดสิบสองเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นเศษส่วนไม่ใช่จำนวนคละนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไร ตัวเลขตัวต่อมาก็ยังเป็น สามสิบ จำ อ่า เศษสามสิบส่วนสามสิบหก ต่อมาตรงนี้ ตรงนี้เป็น เห็นไหมว่าเป็นจำนวนคละ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนก่อน เป็นเศษเกินก่อนนะคะ อ่า ท่องเลย หน้า หน้า คูณล่าง บวกบน บวกบนนะคะ ส่วนด้วยล่างเหมือนเดิม อ่ะ ขอโทษนะคะ ล่างก็คือสิบแปดนั่นเอง อ่ะมาหาคำตอบกัน สิบแปดคูณหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสิบหก สิบแปดคูณหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสิบหกอ่ะมาทดกันเออ สิบแปดบวกสิบหก แปดบวกหก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งอ่ะตัวหน้าหลักสิบบวกกันหนึ่ง สอง สาม ได้สามสิบสี่ กลายเป็น สามสิบสี่ส่วนสิบแปด เสร็จแล้ว จำนวนทุกจำนวนกลายเป็นเศษส่วนหมดแล้ว ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน ต้องทำให้ส่วนทุกตัวกลายเป็นเจ็ดสิบสองมาเริ่มที่ตัวแรก ทำไมต้องให้มันเป็นเจ็ดสิบสอง เพราะว่า ในเนี้ยส่วนที่มากที่สุดคือเจ็ดสิบสองเราจะต้องทำให้มันเท่ากัน หรือถ้านักเรียนอยากจะทำให้ ทุกตัวเนี่ยมีส่วนเท่ากับเก้าก็ได้ทุกตัวมีส่วนเท่ากับสิบแปดก็ได้ทุกตัวมีส่วนเท่ากับสามสิบหกก็ได้เราก็ต้องนำไปหารซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยยังหารยังไม่แม่นคุณครูก็เลยเลือกใช้วิธีการคูณก็คือ ทำให้ทุกตัวมีค่ามากขึ้น ให้เท่ากับจำนวนที่มากที่สุดใช้วิธีคูณนั่นเองนะคะ เก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบสอง ไปดูที่แม่สูตรคูณ เก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองนะคะก็คือเก้าคูณแปด ได้เจ็ดสิบสองนั่นเอง เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง แล้วยี่สิบห้าคูณแปดล่ะคะอ่ะมาทดเลขกันดีกว่า ตรงนี้นะคะยี่สิบห้าคูณแปด แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ได้สองร้อย ได้เยอะมาก ต่อไป ตัวเลขตัวที่สองคือตัวนี้ ตัวนี้มีส่วนเป็นเจ็ดสิบสองอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ต่อมาตัวเลขตัวที่สาม แล้วสามสิบหกคูณอะไรถึงจะได้เจ็ดสิบสองคะเนี่ย เรามาลองคูณกันดีกว่าเรามาลองหาก่อนว่าสามสิบหกคูณอะไรถึงจะเป็นเจ็ดสิบสองอ่ะคุณครูลองเอาสามสิบหก คูณสองดูก่อนนะว่าจะได้เจ็ดสิบสองไหมถ้าไม่ได้เราก็ลองคูณสามดูก็ไม่เป็นไรนะคะ สองคูณหก สอง หก สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองคูณสาม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดอ่ะได้เจ็ดสิบสองแปลว่าสามสิบหก คูณ สอง จะได้เจ็ดสิบสองแต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน สามสิบหกคูณสองเป็นเจ็ดสิบสอง สามสิบคูณสองเป็นหกสิบ เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็คือ สามสิบสี่ส่วนสิบแปด แล้วสิบแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองแล้วเนี่ย คิดมาคิดเลขกัน สิบแปด วิธีการคิด ให้นักลองให้นักเรียนลองท่อง แม่แปดดูว่าแม่แปดเนี่ย คูณกับตัวอะไรแล้วเลขลงท้ายเป็นเจ็ดสิบสอง หรือนักเรียนจะดูสูตรคูณแม่สิบแปดก็ได้หรือจะลองคูณไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรา ถ้าสิบแปดคูณสองเนี่ยไม่น่าได้เจ็ดสิบสองเพราะว่า สามสิบหกคูณสองเป็นเจ็ดสิบสองแล้วดังนั้นเราลองเอาสิบแปดคูณสามดู แม่อ่าครูจะท่องแม่แปดนะคะแปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ สามหนึ่งเป็นสาม บวกสองเป็นห้าสิบสี่อ่ะยังไม่ได้เจ็ดสิบสอง ลบออก ไหนลองเอา สิบแปดคูณสี่ดูสิ อ่ะ จะท่องแม่สี่หรือแม่แปดก็ได้ ครูจะท่องแม่แปดเพราะครูว่าท่องแค่สี่ครั้งมันเร็วกว่าแต่ถ้าท่องแม่สี่ต้องท่องแปดครั้งครูก็เลยเลือกท่องแม่แปด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่หนึ่งสี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่ะได้เจ็ดสิบสองแปลว่าสิบแปดจะต้องคูณสี่แล้วก็มาคูณตรงนี้ คูณทั้งเศษและส่วน สิบแปดคูณสี่เท่ากับเจ็ดสิบสอง แล้วสามสิบสี่คูณสี่จะได้อะไรอ่ะมาคิดอีก สามสิบสี่ คูณสี่ สี่สี่สิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ โอเคได้ตัวเลขมาแล้วมาเขียนสวยๆอีกรอบหนึ่ง สองร้อยส่วนเจ็ดสิบสอง สามสิบส่วนเจ็ดสิบสอง หกสิบส่วนเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบหกส่วนเจ็ดสิบสอง นี่นะเอามาจากนี่นะ ตอนนี้คือทุกตัวส่วนเท่ากันแล้ว เหลือเศษมาดูกัน เศษเขาบอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อยเนาะ ถ้าเรียงจากน้อยไปมาก หนูก็ต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ ตัวไหนน้อยสุด ตัวที่น้อยสุดก็คือ สามสิบ เดี๋ยวครูจะพาเรียงสองแบบเลย แบบจากมากไปน้อยกับจากน้อยไปมาก หนูจะได้ไปทำหน้า ยี่สิบเอ็ด ด้วย อ่ะ อันดับแรกครูจะเรียงจากมากไปน้อยก่อน มากไปน้อยก็คือ มาก อ่ะ ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว คือ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็ดูแค่ด้านบน ด้านบนคือมากสุดก็ต้องเป็น สองร้อย ก่อน สองร้อย ส่วน เจ็ดสิบสอง ใช้แล้วขีดทิ้ง ต่อมาต้องเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ส่วน เจ็ดสิบสอง ใช้แล้วขีดทิ้ง ต่อไป หกสิบ กับ สามสิบ อันไหนมากกว่า หกสิบ ใช่ไหม อ่ะ สุดท้ายก็คือ สามสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง แต่ถ้าให้เรียงจากน้อยไปมากล่ะ อ่ะ จากน้อยไปมาก อะไรน้อยสุดเนี่ย ดูตรงนี้นะคะ ที่น้อยสุดก็คือเลขอะไรเอ่ย สองร้อยสามสิบหก สิบสามร้อยสามสิบหก น้อยสุดก็ต้องเป็นเลข สามสิบ ใช่ไหม สามสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง ต่อมาก็เป็น หกสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง ต่อมาก็ หนึ่งร้อยสามสิบหก ส่วน เจ็ดสิบสอง สุดท้าย สองร้อย ส่วน เจ็ดสิบสอง ค่ะ เวลาทำน่ะใช้หลักการเดียวกันในการคิด แต่พอตอนเรียงเราก็ต้องมาดูโจทย์ก่อนว่าโจทย์เขาให้เรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย อ่ะ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อ อ่ะ ทดเยอะหน่อยเนาะ ทีนี้ถ้านักเรียนใช้หลักการนี้นะคะ นักเรียนจะทำได้ทั้งหน้า ยี่สิบ แล้วก็หน้า ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เวลาตอบ เวลาตอบนะคะ อันนี้เราได้แล้วแหละว่ามันเรียงแบบนี้ แต่เวลาตอบให้ใช้ตัวเลขตัวเดิมจากโจทย์มาตอบ ตัวเลขจากโจทย์ก็คือตัวเลขพวกนี้นั่นเอง เมื่อกี้อ่ะเรามาดู สองร้อย ส่วน เจ็ดสิบสอง เนี่ยมาจากจำนวน สอง เศษ เจ็ด ส่วน เก้า สามสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง ก็มาจาก สามสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง หกสิบ ส่วน เจ็ดสิบสอง มาจาก สามสิบ ส่วน สามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบหก ส่วน เจ็ดสิบสอง มาจากจำนวน หนึ่ง เศษ สิบหก ส่วน สิบแปด อันนี้คือเวลาเราคิด แต่ว่าเวลาเราตอบให้เราเอาตัวเลขจากโจทย์มาตอบ เช่นตรงนี้เวลาตอบใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนจำนวน สอง เศษ เจ็ด ส่วน เก้า จำนวน หนึ่ง เศษ สิบหก ส่วน สิบแปด จำนวนเศษ สามสิบ ส่วน สามสิบหก เศษ สาม สิบส่วนเจ็ดสิบสอง แบบนี้ อันนี้คือเราคิดเพื่อให้ได้คำตอบมา ส่วนเวลาตอบให้เอาตัวเลขตัวเดิมมาตอบ เพราะว่าตอนที่เราเปรียบเทียบส่วนมันจะต้องเท่ากันถึงเปรียบเทียบได้ใช่ไหมคะ พอเรารู้แล้วว่าตัวไหนมากกว่าตัวไหนน้อยกว่า เวลาตอบเราก็เอาตัวเลขจากโจทย์เนี่ยที่โจทย์ให้เนี่ยมาตอบนะคะ